ครับ <laughs> กินตำข้าวโพดครับผม ครับตำข้าวโพดนะครับผมนะ ตำข้าวโพดกุ้งสด ไม่มีที่วางโทรศัพท์
มันจะออก เยอะแยะอยู่ในตู้นะ ใส่ตู้เย็น
อร่อยไหมครับ เอามาตรงนี้เดินมาตรงนี้ นะครับผม50 บาทนะครับตำกุ้งสด ร้านอยู่แถวจุฬาซอย10จุฬาซอย16จุฬาซอย16หรือซอย18นี่จำไม่ได้ หรือตลาดสวนหลวงเก่านะครับผมนะ อุดหนุนกันได้แม่ค้าเป็นคนร้อยเอ็ดนะครับร้อยเอ็ดเหมือน หนุ่มเมืองเกินร้อยนี่แหละครับผม อร่อยครับเพิ่งเปิดร้านได้ประมาณ 3-4 วัน นี่ <laughs>
กินข้าว
กินตำข้าวโพดครับ ตำข้าวโพดกุ้งสด นะครับเป็นไงครับรสชาติผ่านไหม
แซ่บแซ่บ
กินคำๆนะไอ้ให้ดูนะไหนกุ้งไม่มีกุ้งอ่ะตักกุ้งมากินดิ
เผ็ดมาก
เผ็ดเค็มเปรี้ยวหวาน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตำซื้อกินอีกตำข้าวโพด สำหรับคลิปวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ